สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องโลกลงทุนครับรู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกนะครับติดตามไปพร้อมกันครับทางโทรทัศน์รัฐสภา TPTV ทีวีดิจิทัลช่องหมายเลข 10 ทุกวันเสาร์เวลา 10:05 น.แบบนี้นะครับพร้อมๆกับทางออนไลน์ด้วยครับที่ Website tpchannel.org และ Application TPchannel ครับรวมถึงช่อง YouTube นะครับกับรายการท่องโลกลงทุนครับวันนี้พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับผมนันทคมประสาทพรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมกับพิธีกรร่วมครับซึ่งเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนสัปดาห์นี้ต้อนรับอาจารย์ดร.ณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่นจำกัดครับสวัสดีครับอาจารย์ณัฐวุฒิครับ
ครับคุณปรินครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ ในช่วงนี้เวลานี้เนี่ยเราจะได้ยินคำหนึ่งลอยกันมาบ่อยๆเลย
ครับ ครับ
Quick Win
คุ้นเลยคุ้นเลย
บางคนก็จะได้เติมเข้ามาอีกหน่อย
ครับ
Big Quick Win นะครับ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
<laughs> รัฐบาลมีเวลาจำกัด
จำกัดนะต้องรีบเร่ง
4 เดือน
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเข้ามาปุ๊บเนี่ยประกาศแล้ว
ครับ
ประมาณสิ้นเดือนมกราคมเนี่ยยุบสภา
ครับ
แล้วก็เลือกตั้งแสดงว่ามีเวลาทำงานเนี่ย จำกัด
มีจำกัดท่านบอกแล้วว่าจะทำทุกวัน7วัน
ฮะ ใช่
แล้ววันละ24ชั่วโมง
ฮะ
จะลุยกันแบบว่าไม่มีวันหยุดเลยตลอด 4เดือนนี้แล้วก็มีมาตรการออกมาทั้งเรื่องของเศรษฐกิจสังคมนะครับปัญหาชายแดนต่างๆบอกทุกอย่างเนี่ยควิกวิน
ใช่ ครับ ครับ Quick Win
ได้ยินบ่อย ครับ
แปลว่าใช้ระยะเวลาจำกัดรวดเร็วมีประสิทธิภาพแล้วก็ win
ครับต้องชนะด้วย
ชนะนะในระยะเวลาที่รวดเร็ว
สั้นแต่เห็นผล
ทราบแต่เหตุผลซึ่งก็รวมทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดทุนที่เราจะมาคุยกันวันนี้
สั้นแต่เห็นผล ครับ ครับ
ว่ากำลังจะมีการ Big Quick Win อะไรกันบ้างครับ
ครับวันนี้จึงจะมาดูกันนะครับมาตรการของรัฐบาลอนุทินครับกับการฟื้นตลาดหุ้นแน่นอนตอนนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับมาถึงในช่วงที่เรียกว่าเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับตอนนี้ว่าจะไปต่อหรือจะลงแล้วหรือจะอย่างไรต่อไปนะฮะ
ฮะ อืม อืม เออ
ล่าสุดก็ท่านนายกนะครับพร้อมกับครม.เศรษฐกิจให้ความสำคัญกับตลาดทุนไทยตลาดหุ้นไทยเนี่ยแหละครับ
อืม
เดินทางไปตลาดสำหรับนักลงทุน
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
แล้วที่สำคัญท่านบอกว่าไม่ได้มาเล่นๆ
ครับ
ไม่ได้มากินกาแฟ
ครับ
กินกาแฟเสร็จก็แยกย้ายสลายตัวไม่ใช่
ครับ
มา quick big win
Quick Big Win
big quick win
คุณอนุทินท่านนายกย้ำนะ
ครับ
ประโยคนี้ฮะชัดเจนบอกตลาดทุนนี่คือด่านแรก
อืม
ที่สะท้อนความมั่งคั่งของประเทศ
ถูกต้อง
ดังนั้นการเข้ามาหารือหน่วยงานกับด้านการลงทุนนะฮะก็มีในส่วนของสภาธุรกิจตลาดทุนไทยหรือว่าเฟดโก้
ครับ อืมอืมอืม
ก็มาให้ข้อมูลกันเพื่อจะหามาตรการฟื้นความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน
ครับ
โดยเฉพาะในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ครับ
วันนี้คงต้องถามอาจารย์มาวิเคราะห์กับความตั้งใจที่เห็นรัฐบาลนะครับมีคุณอนุทินและมีครม.เศรษฐกิจนะฮะ
อืมอืม ฮะ
ดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณสุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ครับ อืม
มีคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเดี๋ยวทีมงานลองหาดูในส่วนของ ภาพในส่วนที่ท่านนายกและครม.เศรษฐกิจ
ครับ
เดินทางไปตลาดหลักทรัพย์นะฮะจะมีภาพที่ยกทีมคณะครม.เศรษฐกิจเนี่ย
มากันชุดใหญ่เลย
ไปตลาดหลักทรัพย์ด้วยเดี๋ยวขึ้นให้ดูหน่อย
นะฮะแล้วก็ในส่วนของ สภาธุรกิจตลาดทุนได้มากันครบนะ
ครับ
สภาธุรกิจตลาดทุนเนี่ยประกอบไปด้วยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็
ครับ
ทางด้านภาคเอกชนนี่ก็จะเป็นทางด้านโบรกเกอร์นะ
ครับ
นายกสมาคมโบรกเกอร์นะแล้วก็มีทาง ด้าน อื่นๆก็จะเป็นพวกกองทุน
ครับ นี่แหละฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่
นะฮะ ฮะ
คุณอนุทินไปตลาดหลักทรัพย์นะฮะเนี่ยหลายท่านเลยนะฮะ
ครับ
ที่อยู่ในแวดวงตลาดทุนไทย
ที่เห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยนอกจากท่านนายกก็จะมีประธานบอร์ดตลาดหลักทรัพย์
ครับ ครับ
มีนายกสมาคมวิเคราะห์การลงทุน
อืม
นะครับ
ครับ
ที่มาจากส่วนภาคเอกชนนะดร.กอบศักดิ์เนี่ยนี่เป็นประธานสภานะ
ครับ ดร. กอบศักดิ์จากเฟดโก้ ครับผม
สภาธุรกิจตลาดทุนนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่ามาวันนั้นเนี่ยจริงๆไม่ต้องไปประชุมครม.ไปอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ครับ
ชี้เป้าแล้วก็จิ้มกันได้เลย
<laughs>
จะได้ big quick win กันเลย <laughs> นะครับ
ครับวันนี้ต้องถามอาจารย์แล้วแหละนะครับสำหรับมาตรการอยากรู้แล้วครับ
อ่ะ
ไปคุยกันเนี่ยเห็นเขาบอกว่านี่ก็เป็นนายกอีกท่านหนึ่งที่ไปตลาดหลักทรัพย์
อ่ะ อืม ครับ
แล้วหลังจากนี้ต้องจับตาว่าหุ้นจะขึ้นไหมจะขึ้นขนาดไหน
อืม อืม
นะฮะอาจารย์มองอย่างไรสำหรับการไปตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วไปคุยกับภาคตลาดทุนแบบนี้มันจะส่งผลในเรื่องของเป้าหมายหลักในมาตรการนี้อย่างไรบ้างครับ
มีท่านนายกรัฐมนตรีในระยะหลังเนี่ยที่ว่ามาเยือนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะ
ครับ
สองท่าน
ท่านแรกคือ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋อตอนนั้นท่านไปใช่ไหมฮะ
คนอาจจะไม่เชื่อเฮ้ยท่านเป็นทหารไม่ใช่เหรอ
เออ
เอาละยังไงก็รู้ว่าท่านไปแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นในยุคของท่านนี่
อ๋อ ครับ เท่าไหร่ครับขึ้นไป
ขึ้นไปสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ครับ
1,850 จุด
โอ้ <laughs>
<laughs> คนก็เลยหวังกันว่านี่เป็นท่านที่สอง
เมื่อปีอะไรนะอาจารย์ตอนนั้นนะ
ท่านนายกอนุทินด้วยนะสมัยหลังเลือกตั้งปี62 ครับ
โอ้
ฮะ
นะฮะครับ
แล้วก็ท่านนายกอนุทินนี่ก็มาเป็นท่านที่สอง
ครับ
นะครับแล้วก็ได้คุยกันในเรื่องนี้แล้วก็ทางสภาธุรกิจตลาดทุนก็เสนอกันมานี่ 3-4 เรื่อง
อืมครับ
เอาว่า ขอมาพาไปดูเรื่องที่ว่าดูเป็นรูปธรรม
ครับเป็นยังไงครับ
จับต้องได้เนี่ยนะครับ
อา
ที่จับต้องได้เนี่ยมันมีอยู่ 3-4 เรื่อง
ครับ
ที่เขาเสนอใหม่ก็แสดงว่ามันมีของเก่าใช่ไหม
อา
ก็คือของเก่านี่อาจจะมันมีปัญหาหรือเปล่าก็เลยเสนอใหม่นะ
ครับ อืม
เป็นต้นว่าข้อแรก
ครับ
อันนี้สำคัญกับทุกคนเลยนะ
ครับอะไรครับอาจารย์ครับ
ทางสภาธุรกิจตลาดทุนนี้เสนอว่า เดิม คนอยากจะมาลงทุนในตลาดทุนด้วยแรงจูงใจที่ว่าจะมีการนำไปหักลดหย่อนภาษีเนี่ย
ครับ
ต้อง ไปลงทุนผ่านกองทุนนะ
อืม
เดิมที่เรียกกันว่าอะไรกองทุนเพื่อการลงทุนระยะยาว LTF
LTF
ต่อมาก็มาแปลงร่างมาเป็นไทย
อา
ESG เนี่ย
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าคุณปิ้นอยากประหยัดภาษี
ครับ
นะฮะ ต้องไปซื้อผ่านกองทุน กองทุนก็มาซื้อ
อืม
LTF กันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ข้อเสนอใหม่นี่บอกอย่างนี้เลยว่าให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนโดยตรงเลย คือเปิดบัญชีซื้อขายผ่านทางตลาดทุนไม่ต้องไปผ่านกองทุน
อืม อ้าวซื้อขายเทรดเองเลยผ่านไอ้นี่เลยนะครับโปรแกรมสตรีมมิง
แต่ว่าต้องถือยาวนะ
อ๋อ
ต้องถือยาวเป็นปีขึ้นไปหรือว่า3 ปีขึ้นไปแล้วแต่จะกำหนด
ก็ คือซื้อขายผ่านสตรีมมิงนี่เลยใช่ไหมครับแอปสตรีมมิงกันเองได้เลย
ใช่ ผ่านสตรีมมิ่งผ่านข้องทางตลาดหลักทรัพย์อย่างเงี้ยแต่คือไม่ต้องอ้อมไง
โอ ครับ อา
เดิมอ้อมผ่านทางกองทุน
ครับ
ไปซื้อผ่านกองทุนกองทุนไปซื้อในตลาดทุนอันนี้คือยิงตรง
อา ซื้อเองเลยเลือกเอาเองเลย
แล้วก็ให้หักลดหย่อนได้ไม่เกิน 500,000 บาท
โอ้ดีๆๆครับ
นี่ข้อแรกนะ
เลือกหุ้นรายตัวเองเลยซื้อเองเลย
นี่ก็จะเห็นว่ามันต่างกับของเดิมใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็อีกการหนึ่งเนี่ยก็คือว่าเอาละถ้าท่านใดไม่เก่งไม่ถนัดลงทุนโดยตรงผ่านทางตลาดทุน
อา
ยังอยากใช้บริการของกองทุนที่เขาเป็นมืออาชีพเขาเก่งกว่าเขาคัดหุ้นแม่นกว่าเนี่ยนะ
ครับ
ลงทุนผ่านกองทุนเนี่ยที่เรียกว่าไทย ESG เนี่ยก็คือเน้นในหุ้นของพวกสภาพแวดรักษาสภาพแวดล้อม
อืม ครับ
มีธรรมาภิบาลสูง
มีธรรมาภิบาล
ดูแลเรื่องของสังคมเลยเนี่ยเรียก
อืม ครับ
ESG เนี่ย
อา
แต่ว่า ให้กองทุนนี้เป็นกองทุนถาวรไปเลย
อ๋อไม่มีอายุเลยปกติเขาจะมีอายุใช่ไหมครับ 1 ปี 1ปี3ปี5ปีอะไรอย่างงี้
คือของเดิมมันมีอายุไง ของเดิมคือ LTF ไง
LTF ที่มีอายุครับ
LTF คือตอนนั้นบอกว่าอยากจะเพิ่มสภาพคล่องอยากให้มีเงินเข้ามาเยอะๆ
ครับ ครับ
ตั้งกองทุน LTF ย่อมาจาก Long Term Fund เนี่ยกองทุนเพื่อการลงทุนระยะยาวแต่ว่าเอาละกำหนดระยะเวลาเท่านั้นนี้บังเอิญว่าหมดอายุตั้งแต่ปี63เนี่ย
อา จำได้เลยตอนที่หมดอายุเนี่ยปีนั้นเนี่ยแรงขายเยอะมาก
แล้วแรงมาต่อเนื่องถึงปีนี้
แรงขายถล่มเข้ามา ครับ
ปีนี้ยังเหลืออยู่เกือบ 200,000 ล้านเนี่ยที่อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมหุ้นมันไม่ค่อยขึ้น
อืม ครับ
เพราะว่ากองทุนหมดอายุเดิมเนี่ย
ครับ
เอามาขายอยู่ในตลาด
ขายถล่มขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอา
อันนี้ข้อเสนอใหม่ที่เสนอกับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินแล้วก็คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจที่มา
ครับ อืม
เยือนตลาดหลักทรัพย์ก็คือว่า
ครับ
ขอเอาว่า ถ้าจะลงทุนผ่านกองทุนเนี่ยไทย ESG ที่ว่าเนี่ย ไม่กำหนดอายุ
อ๋ออาจารย์
ถาวรเลย
ขออนุญาตถามตรงนี้นิดนึงในส่วนของไทย
ครับ
ESG เป็นหุ้นไทยล้วนไหมฮะหรือว่ามีหุ้นต่างประเทศ
เป็นหุ้นไทยล้วนนะฮะแต่ว่าเขากำหนดยังไง
ครับ
E มาจากเนี่ย environment ก็คือดูแลสภาพแวดล้อมนะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
อา ครับฉะนั้นเงินไม่ออกไปไหน อยู่ในหุ้นไทย
S ก็ social ไง
ครับ
แล้วก็ G government ก็คือเป็น good governance ก็คือดูแลเรื่องธรรมาภิบาล
อืม
เป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดหุ้นไทย
อ๋อ
ก็จะมีอยู่ประมาณสัก200กว่าบริษัทอะ
ครับ อา
โดยประมาณนะ
ครับ
เนี่ยจะลงตรงนี้
ครับ
นะฮะแล้วก็อันที่3เนี่ยที่ เสนอกันมานี่ก็คือว่า ไปเน้น นะในเรื่องของการส่งเสริม สถาบัน
ครับ
แล้วก็ ธุรกิจใหญ่ๆที่ว่ามีเงินมีทุนเยอะเนี่ยให้เอาเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นให้มากขึ้น
อืม อืม
ใครบ้างบริษัทประกัน
ครับ
ภัยประกันชีวิตต่างๆเนี่ย
อา
มีเงินเยอะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเอามาลงทุนในตลาดหุ้นได้ไม่เยอะ
อืม
เพราะว่าไปติดข้อจำกัดลักษณะว่า จะมีข้อกำหนดว่าเนี่ยถ้าจะเอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นนะต้องมีการตั้งเงินสำรองสูง
ครับ
คือเดิมเนี่ยกำหนดไว้อย่างนี้คุณปิ้นบอกว่าถ้าบริษัทประกันภัยประกันชีวิตเนี่ยจะเอาลงทุนมาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยต้องตั้งเงินสำรอง 25%
อ๋อครับ
คือเอามาลง100 บาทเนี่ยตั้งเงินสำรองไว้25 บาท
อา
มันเป็นภาระเขา
ครับ
ทางผู้เสนอคือสภาธุรกิจตลาดทุนว่าขอเหลือ 10% ได้ไหม
อืม
เพราะ 10% มันแรงจูงใจมันก็จะมีเยอะขึ้น
ครับ
รวมไปถึงกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
อืม
แล้วก็ทางด้าน นอกจากกบข.ก็มีประกันสังคมใช่ไหม
ครับ
ในส่วนของกบข.ประกันสังคมก็มาลงทุนในตลาดหุ้นไทยได้ไม่เยอะ
เออ
ข้อจำกัดคล้ายๆกับประกันชีวิต
ครับ
เพราะอะไรไปเขียนกันหมดเลยว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง อันไหนเสี่ยงมากก็เอาไปลงน้อย
อืม
อันไหนที่ว่าเสี่ยงน้อยอย่างเป็นต้นว่าเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลซื้อหุ้นกู้หรือวิสาหกิจแล้วลงได้เยอะๆปรากฏว่ากองทุนของกบข.ประกันสังคมเนี่ยเน้นไปพวกพันธบัตร
อ๋อครับ อา ครับ <chuckles>
มาตลาดหุ้นได้ไม่เกิน
ครับ
10% ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยก็ไม่อยากมาลง
อืม ครับ
ถ้าใครอนุมัติให้ลงเกินกว่านั้นกลัวติดคุก
อืมครับ
เนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือว่าเขาเลยเสนอว่าให้ขยายตรงนี้มากขึ้น
ขยายเพดานให้กว้างขึ้นนะครับ
ฮะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคุณปริ้นจะเห็นได้ชัดเจนอยู่ข้อหนึ่งว่าอันนี้หมายถึงว่า
ครับ
มองอยู่บนพื้นฐานว่า คนไทยมีตังค์
ครับ
ผ่านทางอะไรกบข.ก็คือ
อืม
หักยอดของราชการใช่ไหม
ข้าราชการครับหักไปออมผ่านกบข
ประกันสังคมคือหักมนุษย์เงินเดือน
ครับ ครับ
แล้วก็บริษัทประกันภัยประกันชีวิต เนี่ยเงินก้อนใหญ่แต่มันมาลงทุนในตลาดทุนน้อยไปหน่อย
ครับ
ทีนี้มาต่างของเดิมยังไงของเดิมเราไปเน้น
อืม
เงินทุนต่างประเทศ เราอยากจะได้
อ๋อไปลงทุนที่ต่างประเทศใช่ไหมครับ
เราเปล่าเราอยากได้เงินทุนต่างประเทศเข้ามา
อ๋ออยากให้รอเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติเข้ามาที่แบบว่าตลาดหุ้นจะขึ้นได้ต้องรอความหวังจาก
ต้องด้วยเงินต้อง
นักลงทุนต่างประเทศอา
ในช่วงที่ผ่านมาเราก็เลยไปออกมาตรการเอาใจฝรั่งเอาใจนักลงทุนต่างประเทศ
อ๋อ แล้วเขาก็ไม่มานะครับ
มาก็มาทำอีกแบบนึง
เออ
คือแนวที่ว่ามาช่วยส่งเสริมให้ตลาดทุนบ้านเราเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ก็บอกเอ๊ะเขาอยากให้มีเครื่องมือประเภท short sell
อืม
ยืมหุ้นแล้วก็มา short
ครับ
ก็ฟังแต่ว่า short sell มันก็คือ short sell หุ้นก็ตก
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือไปส่งเสริมในเรื่องของ เขาเรียก โปรแกรม robot trade ไง
อา
ที่เรียกว่าเป็นโปรแกรม HFT HFT นั่นย่อมาจากคำว่า High Frequency Trading
ครับ
คือประเภทว่าเสี้ยววินาที ได้เปรียบกันได้เสียกันคือใครไวกว่า
ครับ
ใครไวกว่านี่ไม่ใช่เป็นเรื่องของนาทีนะ
อาเสี้ยววิ
เสี้ยววินาทีเป็นนาโนวินาที
โอ้โฮนับหนึ่งนี่ยังไม่ถึงเลยนะครับ
ใครเร็วกว่าได้กินก่อนแล้วแบบนี้ตลาดทุนมันจะ
ครับ ครับ
มีความมั่นคงมีความยั่งยืนได้ยังไง
ก็คือมันเหมือนแบบไม่มีเสถียรภาพเพราะว่ามันมีความผันผวนมีการสวิงตลอด
ครับ ใช่
ใครเข้ามาก็มาโดนกินไปแล้วก็เขาก็เอาเงินไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่แต่ว่าที่ผ่านมา
อืมครับ
ทำไมเราต้องส่งเสริมกันอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าเราอยากได้เม็ดเงินทุนต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าได้เม็ดเงินทุนต่างประเทศเนี่ยคุณปิ้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็จะได้ยินอย่างนี้ว่าเวลาเราต้องการนักท่องเที่ยวเนี่ยเราบอกว่ายังไงเราอยากได้นักท่องเที่ยวคุณภาพใช่ไหม
ครับ ใช่ๆ
มา long stay อยู่กันโน่นเป็นเดือน
คืออย่างแรกเนี่ยตอนแรกบอกอยากได้นักท่องเที่ยวก่อนมาเลยแต่พอมาเยอะๆอยากได้แบบมีคุณภาพอาคัดเกรดอีกอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยในวงการหุ้นเหมือนกันเราอยากได้ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้เงินทุนต่างประเทศเงินทุนต่างประเทศอ่ะ
เออ ครับ อา
แต่มันต้องมีคุณภาพ
อาครับ
มาอยู่กับเราอยู่นานๆหน่อย
อืม
โอ้ไม่ใช่ว่าแบบ
ไม่ใช่มาเช้าเย็นกลับ <chuckles>
โอ้ มันเช้าเย็นกลับนี่ยังพอไหวนะนี่มันเสี้ยววินาที
ครับ <chuckles>
แล้วมันมีผลลบทางตลาดหุ้น
ครับ
ที่ผมเล่าให้ฟังมาทั้งหมดนี่ข้อเปรียบเทียบถ้าเอากันชัดๆนะก็คือว่า
อืม
มาตรการที่เสนอใหม่กับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินที่ไปที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ครับ
คือส่งเสริม การลงทุนในประเทศ
อืม
ให้เอาเงินที่ว่าแบบไปกองอยู่ตรงนู้นซุกอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ทั้งกบขทั้งประกันสังคมทั้งบริษัทประกันชีวิตเนี่ยเอามาลงทุนในตลาดทุนมันมากขึ้น
อืม
นะฮะอันไหนที่เป็นข้ออุปสรรค
ครับ
นะก็ขจัดข้ออุปสรรคซะ
ครับ
แล้วอันไหนที่ว่ามันจะส่งเสริมก็ได้ก็ต้องทำ
ครับ
นะฮะ เรื่องอย่างนี้ทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ถึงต้องมา เพราะว่าท่านดูแลนี่ไงพวก
อา
กรมการประกันภัยอ่ะ
อ๋อครับก็ธุรกิจ
ก็คือท่านมาฟังเสด็จท่านสุภจีใช่ไหม
ครับท่านศุภจีธุรกิจต่างๆนะครับ
ใช่ไหม
ในประเทศไทยเนี่ย
แล้วท่านรัฐมนตรีคลังท่านดร.เอกนิษฐ์ทำไมต้องมา
ครับ ครับ
มันไปเกี่ยวกับเรื่องภาษีไง
อา
เนี่ยที่บอกว่าลงทุนโดยตรงเอาต่อไปนี่อยากจะหักลดหย่อนภาษีจะไม่ปีละ500,000 บาท
ครับ อืม
จะมา ลงทุน เดิมหรือว่าไปอ้อมไม่ผ่านกองทุน
ครับ
คนก็ไม่สะดวก
อา
อยากจะลงทุนซื้อขายเองแล้วก็เอาไปหักลดหย่อนภาษี
ครับ ก็เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
เนี่ยท่านเกี่ยวเลย
เกี่ยวมากันครบเลยทุกคน
แล้วท่านเกี่ยวมากๆก็อะไรรู้ไหมท่านเคยเป็นอธิบดีพวกนี้
ครับ ครับ อ๋อ
กรมสรรพากรกรมศุลกากรกรมสรรพสามิตท่านเป็นมาทุกกรมแล้ว
กรมสรรพากร ครับ เรื่องภาษีเห็นว่าถ้าเป็นลักษณะของการเล่นแบบเก็งกำไรเนี่ยอาจจะโดนภาษีแต่ถ้าเน้นแบบลงทุนระยะยาวกินปันผลอันนี้จะไม่มีภาษีใช่ไหมครับ
เรื่องนี้เป็นข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ข้อเสนอนี่ก็คือว่า ถ้าลงทุนระยะยาว
อืม ครับ
ถือไปเป็นปีได้เงินปันผลยกเว้นภาษี
โอ้ดีครับดี
แล้วของเดิมมันเป็นไงรู้ไหมคนละเรื่องเลยนะ
ครับ
ของเดิม ใครเล่นเก็งกำไรเล่นระยะสั้นเล่นเสี้ยววินาที
ครับ
นาโนที่ผมบอกเนี่ยฝรั่งอะไรก็มา
อา
short sell มา robot trade เนี่ย
ครับ
ไม่เก็บ
อืม
ยกเว้นแต่ใครถือยาวกินปันผลบอกขอหักภาษี
ครับ โดนเสียอย่างงั้น
มันก็เป็นการว่ามาตรการเดิมเนี่ยมันไปส่งเสริมในเรื่องของการเล่นสั้น trading
ครับ อา
แล้วก็การเก็งกำไรระยะสั้น
ครับ
แต่ของใหม่นี่จะเป็นเน้นการส่งเสริมการลงทุนระยะยาว
ครับ อันนี้ฟังดูดีนะฮะฟังดูดีแล้วก็ดูมีความหวังกับตลาดทุนต่อไปต้องถามอาจารย์ตรงๆแบบนี้ต่อไป
ครับ ครับ ครับ
มาตรการออกมาเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นผลดีต่อตลาดทุนแต่ระยะเวลาของรัฐบาลมีเพียง4เดือนจะทำทันไหมฮะอาจารย์ครับ
เนี่ยต้อง big quick win ที่ว่าเนี่ย
ครับเป็นไปได้ไหมใน4เดือนจะทำมาตรการเหล่านี้
ผมว่าเป็นไปได้
ครับ
ทำไมเป็นไปไม่ได้ ทำไมจะเป็นไปได้
ครับ
รัฐมนตรีคลังเนี่ยไม่ใช่หน้าใหม่นะครับ
อา
ดร.เอกนิษฐ์เนี่ย ก่อนท่านจะมา เป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ยไม่ใช่ท่านเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์เฉยๆนะ
ครับ
ท่านมาเป็นมาทุกกรมแล้วที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีอะไรที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษีสรรพากรภาษีศุลกากรนะครับภาษีสรรพสามิตท่านดูแลมาหมดแล้ว
อืม ครับ
พูดง่ายว่า หลับตาทำได้อ่ะ
อืม
เนี่ยอย่างภาคเอกชนสภาธุรกิจตลาดทุนเขาเสนอมาเนี่ย
ครับ
นะคุณปินนะบอกเลยนะ
ครับ
ถือยาว
อา
เกิน1 ปีขึ้นไปกินปันผลยกเว้นภาษี มันมีตัวเลขมันอะไรมันชัดอยู่แล้ว
ครับ ทำไปได้ คืออาจารย์เชื่อว่าเขามีการคุยกันมาเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับว่ามาตรการเหล่านี้มีโอกาสเป็นไปได้
ใช่ ใช่ก็คือจริงๆแล้วเขาเสนอมาก่อนล่วงหน้าเนี่ย
อา ครับ
ก่อนที่ว่าจะเข้าเฝ้าถวายสัตย์มาเป็นอาทิตย์แล้ว
อ๋อ
นะครับแล้วก็คนที่มาดูแลเรื่องนี้คือท่านรัฐมนตรีคลังเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่คนหน้าใหม่
อา
ไม่ใช่เข้ามาเสร็จขอตั้งคณะกรรมการศึกษา
ครับ
นะโน่นโน่นนี่นี่แล้วก็ผ่านไป4 เดือนเลยไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่อยู่แล้ว
อา ครับ
มันอยู่ที่ว่า ท่านกล้าตัดสินใจไหม
อืม
เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินบอกว่ามาตลาดหลักทรัพย์วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มากินกาแฟ
ครับ
นะมาทำงาน
อืม
แล้วก็จะต้องทำงานให้เห็นผลรวดเร็วเนี่ยมันก็เลยต้องเนี่ย big quick win
ครับ
คุณกล้าไหมเรื่องว่าอ้าวยกเว้นเรื่องภาษีสำหรับการลงทุนระยะยาวกินปันผลใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องที่ว่าอ้าวให้มาลงทุนโดยตรง
อืม
แล้วก็ หักลดหย่อนภาษี 500,000 บาท
ครับ
นะครับหรือไปผ่านกองทุนของไทย ESG เนี่ย
ครับ
ไม่กำหนดระยะเวลาที่ว่าเนี่ยเอายาวถาวรไปเลยเนี่ย
ครับ
เอาละมันก็ต้องมาคำนวณเรื่องผลได้ผลเสียใช่ไหม
อาครับ
จะไปมีผลกระทบต่อเรื่องของรายได้เข้ารัฐไหมยังไงหรือว่าทางได้ทั้งโดยตรงโดยอ้อมอันไหนคุ้มไม่คุ้ม
ครับ ครับ
ผมว่าตัวเลขมีครบเหลืออย่างเดียวครับ
ครับ ปฏิบัติ
เคาะแค่นั้นเอง
เคาะทำนะฮะ
ครับ ครับ
29 30 กันยายนนี้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาจากนั้นถ้าลุยได้เลยเนี่ยนะครับทำจริงเลยนะฮะเคาะปุ๊บทำปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ
จะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไรครับอาจารย์
ผลบวกต่อตลาดหุ้นอย่างชัดเจนก็คือมันก็จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าภูมิสถาปัตย์ของตลาดหุ้นไทยเลยนะ
ครับ อืม ครับ
คือของตลาดหุ้นไทยในระยะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกทำให้กลายเป็นตลาดเก็งกำไร การเล่นสั้นซื้อไปหน่อยนึงพ้นน้ำพ้นของขายกันละ
ครับ อา อืมไม่กล้าถือยาว
แล้วคนที่เข้ามาเล่นอยู่ในตลาดมันก็จะเป็นลักษณะว่าเต็มไปด้วยนักเก็งกำไรอ่ะ
เล่นสั้นๆ ครับ คนที่อยากจะลงทุนคนอยากจะถือยาวจริงถอดใจไม่อยากจะมายุ่งกับตลาดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็จะ เพราะอะไรว่า คือของเดิมเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยไม่รู้เราทำผิดทำถูกไงก็แล้วแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้น
อา ครับ อืม
เราไปส่งเสริมบอกอยากได้เม็ดเงินลงทุนต่างประเทศ
ครับ
สิ่งที่เราไปจูงใจนักลงทุนต่างประเทศบอกว่าเอางี้แล้วกันให้ short sell ได้
ครับ ครับ
เอางี้เอาเครื่องไม้เครื่องมือโปรแกรม SFT High Frequency Trading ที่ว่าใครไวกว่าในเสี้ยววินาทีได้กินกันเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ส่งเสริมให้คนเล่นเก็งกำไรเล่นระยะสั้นใช่ไหม
เล่นสั้น ครับใช่
แล้วก็ ใครถือยาวเหมือนโดนทำโทษเลยอ่ะ
อืมจริงครับ
กินปันผลเนี่ยโดนหักภาษี
<chuckles> ติดดอยติดเกาะด้วยกินปันผลก็โดนภาษีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ มันจะเป็นเปลี่ยนภูมิสถาปัตย์ครั้งสำคัญของตลาดทุนไทยคือว่าจาก
อา อ๋อ ครับ
ตลาดเก็งกำไร
ครับ
ระยะสั้น
อา
กึ่งการพนันเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นตลาดทุนตลาดหุ้น
ครับ
เน้นการลงทุนระยะยาวที่เป็นปีกันขึ้นไป
อืม ครับแสดงว่ามาตรการนี้เราไม่หวังเม็ดเงินต่างประเทศแล้วใช่ไหมครับเรียกว่าหวังไทยช่วยไทยกันล้วนๆเลยหรือเปล่าครับ
ครับ คื อผมว่าถ้าเราทำของเราดีๆ
ครับ
มีความเชื่อมั่น
อา
นะครับ เงินทุนต่างประเทศก็เข้ามาฮะ
อ๋อ
นะ
ครับ
ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขามองดูแบบ มีแต่นักเก็งกำไร
อา
มีแต่บรรยากาศการเล่นสั้น
อา
ไอ้คนที่เขาเป็นตัวจริงเป็นนักทุนตัวจริงเหมือนที่ผมเล่าให้เปรียบเทียบฟังไง
ครับ ครับ
เราบอกว่าเราอยากจะได้นักท่องเที่ยวคุณภาพมาอยู่ long stay อยู่นานๆ
อืม
ใช้จ่ายต่อวันต่อหัวเยอะๆแต่ปรากฏว่า
ครับเขาก็ไม่มา
กฎระเบียบที่เราส่งเสริมการท่องเที่ยวนี่คือให้มาไวๆ
ครับ
แล้วก็วิ่งฝ่าน้ำแล้วก็ผ่านประเทศไทยไปเวียดนามไปโน่นไปนี่
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เราก็ไม่ได้ นักท่องเที่ยวคุณภาพตลาดทุนเหมือนกัน
อืม ครับ
ถ้าเราทำให้ infrastructure ของตลาดเรามันดี
อืม ครับ
มีความเชื่อมั่นมีความเชื่อถือนะครับแล้วก็ มีเขาเห็นว่าสภาพคล่องมันดี
อืม
สภาพคล่องเดิมเราไปหวังแต่ว่านักทุนต่างประเทศแล้วก็มาสู้กับแมงเม่า
ครับ อา
แต่ของใหม่นี่คือไปเน้นเม็ดเงินของทางสถาบัน
ครับ
กบข.นี่โอ้โหใช่ไหม
อืมครับ
ประกันสังคมนี่มีหลายสิบล้านล้านนะ
ครับ
แล้วก็ นอกจากนั้นเป็นพวก Provident Fund
อืม
คือกองทุน ของสำรองเลี้ยงชีพ
ครับ
แล้วก็บริษัทประกันเนี่ย
อืม
แต่ก็อย่างว่าเนี่ยใครเขาจะเข้ามาแล้วนักลงทุนประเภทสถาบันอย่างนี้เขาก็มาเพราะเขาก็มาเจอบรรยากาศการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นนี้เขาก็ไม่อยากมา
ครับ ครับเขาก็โดนนะครับถ้าเป็นพวก
ครับ
ลงทุนสถาบันที่เป็นแบบถือยาวแล้วมาโดนก็ไม่มีใครอยากจะมาก็จะมีแต่ลักษณะของการเก็งกำไรรายวันนะครับทีนี้มีประเทศไหนที่เขามีมาตรการคล้ายๆแบบนี้บ้างแล้วเห็นผลเป็นรูปธรรมบ้างอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ครับใน ลักษณะดังกล่าวนี่ในประเทศแถบเขาเรียกว่าเป็นอดีตสหภาพ
ครับ
โซเวียตนะ
ครับ
เป็นตลาดเกิดใหม่อะไรแถวนั้นแล้วก็แถบละตินอเมริกาเนี่ยเขาส่งเสริมเรื่องอย่างนี้เยอะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นแถบในประเทศบ้านเราเนี่ย ปรากฏว่าเป็นตลาดทุนประเทศพัฒนาแล้ว
ครับ
อย่างญี่ปุ่น
อืมครับ
ญี่ปุ่นนี่ เขา force ด้วยซ้ำไปนะ
ตลาดนิเคอินะครับ ครับ
ไม่ใช่มาตรการจูงใจอย่างเดียว force เลย
อา
เขาบอกว่าบริษัทประกันสังคม บริษัทที่ทำทางด้านธุรกิจประกันแล้วก็ประกันสังคมของเขาเนี่ย
ครับ อืม
ต้องถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 25%
อืมครับ
เขา force เลยคือถ้าต่ำกว่านั้นคุณไปซื้อให้เต็ม
ครับ อา <chuckles>
<laughs> ของเรา ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้ไป force นะไม่ได้บอกว่าบริษัทประกันภัยประกันชีวิตนะประกันสังคมกบข.ต้องถือหุ้น
อืม
ในสัดส่วนการลงทุนเกิน 25% นะเราบอกว่าเป็นมาตรการจูงใจส่งเสริม
อืมครับ
ก็คือเพียงแต่ว่าอันไหนที่ว่าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค
ครับ
อย่างเป็นว่าอู้หูมาลงทุนในตลาดหุ้นบอกว่าเป็นแหล่ง ลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็เลยต้องตั้งสำรองสูงเนี่ยให้มันลดลงมาหน่อยประมาณนั้นครับ
อา เป็นการกดเพดานอยากจะให้ขยายเพดานเพิ่มเติมขึ้นมาจะได้นำเม็ดเงินในส่วนตรงนี้เข้ามาในตลาดนะครับ
ครับ ได้ครับ
ในช่วงท้ายครับไปดูในส่วนของหน้าตาตลาดหุ้นไทยหน่อยนะครับดัชนี SET Index แห่งประเทศไทยนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรแล้วจะวางแผนวางกลยุทธ์ในการลงทุนสัปดาห์หน้าอย่างไรต่อดีนะครับรูปร่างหน้าตาออกมาประมาณนี้ครับอาจารย์ในสัปดาห์หน้าเราจะวางแผนวางกลยุทธ์ต่อไปอย่างไรดีครับสำหรับนักลงทุนครับ
ครับ เท่าที่ผมประเมินดูเนี่ยทางด้านพื้นฐานนี่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่าเวลานี้ตลาดหุ้นไทยถูกมาก
ครับ
เมื่อพิจารณาจากเรื่องของ
อืม
price per book value
ครับ
ก็คืออัตราส่วนของราคาต่อมูลค่าหุ้นเนี่ยเพราะเราเวลานี้อยู่ 1.2 เท่า
อาครับ
ทั่วโลกเขาเวลานี้3เท่ากว่า
ครับ
เฉลี่ยนะ
อืม
อเมริกาไม่ต้องพูดถึง 5-6 เท่าเข้าไปแล้ว
ครับ
นี่แปลว่าเรารั้งท้ายเขาอยู่มาก ผมก็เลยบอกว่า ถ้าเพียงเราอยากเอาสักครึ่งหนึ่งของเขาอ่ะ 1.5 เท่า ดัชนีก็ 1,500 จุดแล้ว
ครับ
ในขณะที่ว่าทางแนวโน้มทางกราฟเท่าที่คุณพินให้ดูส่องดูเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เป็นขาขึ้นนะ
อืม
ไอ้ที่ถอยกันลงมาต่ำกว่า 1,300 เนี่ย
ครับ
บางคนบอกเอาว่าสาร 1,300 ยัง
อา
พักตัวเฉย
อ๋อพักตัวเฉยๆนะครับ
ถอยลงมาต่ำกว่านี้ผมว่าสักอาทิตย์หน้าเนี่ยมีโอกาสทะลุ
ครับ
1,300 ขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปนิวไฮรอบนี้ก็ประเมินไว้แถวประมาณสัก 1,350 อ่ะ
ครับ
แล้วก็ ถ้า quick big win
อา
ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
เอาละ3-4 มาตรการที่เสนอกันมาเนี่ย ผมว่าทำได้สักครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก็ในยุครัฐบาลท่านอนุทินท่านนายกอนุทินก็ 1,500 มีหวัง
อืม ครับ
นะไม่ใช่อาหวังนะมีหวัง
<laughs> มีหวัง <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ครับ
<laughs> ครับ ครับผมครับ
ครับก็หวังจะเป็นเช่นนั้นนะครับเพื่อจะให้เป็นรอยยิ้มแล้วก็ความหวังของนักลงทุนไทยนะครับในตลาดหุ้นไทยต่อไปสำหรับมาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลจะออกมาครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการท่องโลกลงทุนได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ 10:05 น.ทางช่อง 10 โทรทัศน์รัฐสภาวันนี้ผมนันทคมครับพร้อมกับอาจารย์ดร.ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่นจำกัดเราสองคนลาไปก่อนสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด TPchannel